สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามฟังรายการ Event Campus ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยมหาสารคาม FM 102.25 MHz ครับ ผมธนาธรอุทา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่พาทุกท่านไปสำรวจโลกของกิจกรรม และเหตุการณ์ต่างๆ ในมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ซึ่งในวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและสำคัญมาก ๆ ที่จะได้พูดถึง และแน่นอนว่าไม่ใช่แค่กิจกรรมในแคมปัสเท่านั้นที่เราจะคุยกัน แต่ยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเทอมใหม่ และการต้อนรับนิสิตระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2568 ที่กำลังมาถึงด้วยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดเทอมใหม่ และการต้อนรับนิสิตใหม่ ผมอยากให้ทุกท่านที่เป็นนิสิตเก่าหรือนิสิตใหม่ ได้เตรียมตัวให้พร้อมครับ เพราะการเปิดเทอมครั้งนี้มีการเตรียมการที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนได้ปรับตัวและคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ รวมไปถึงการเรียนการสอนที่เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มรูปแบบในปีการศึกษา 2568 นี้ด้วยครับ สำหรับนิสิตใหม่ทุกท่านที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผมขอต้อนรับทุกท่านอย่างยิ่งครับ การเดินทางในรั้วมหาวิทยาลัยเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ และในปีนี้มหาวิทยาลัยของเราก็ได้เตรียมกิจกรรมหลากหลายเพื่อให้นิสิตใหม่ทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจถึงวิถีชีวิตมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการต้อนรับจากคณาจารย์ หรือกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนิสิตใหม่และนิสิตเก่า รวมถึงการปรับตัวเข้าสู่การเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา ไม่ว่าคุณจะเป็นนิสิตใหม่หรือนิสิตเก่า การเปิดเทอมใหม่ในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสใหม่ๆที่เราจะได้เริ่มต้นกับความท้าทายใหม่ๆ ทั้งในด้านการเรียนและชีวิตมหาวิทยาลัยครับ โดยเฉพาะในช่วงการที่เรากำลังก้าวเข้าสู่การศึกษาในยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี และการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้เราจะพูดถึงการเปิดเทอมใหม่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และสิ่งที่นิสิตใหม่ควรเตรียมตัวครับ ผมอยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยความท้าทายที่รอคอยอยู่ นอกจากการเรียนแล้วยังมีหลายกิจกรรมที่จะช่วยพัฒนาทักษะชีวิตของทุกคน เช่นการเข้าร่วมชมรมต่างๆ กิจกรรมเสริมทักษะและกิจกรรมทางสังคม ที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมชั้นเรียน รวมถึงการเชื่อมโยงกับอาจารย์ และคณะต่างๆ ในมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นนี้ ผมขอเชิญชวนให้นิสิตใหม่ทุกคนได้เปิดใจและปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศใหม่ๆ ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามมีให้ครับ เชื่อว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายทั้งในด้านการเรียนและการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งจะช่วยให้ทุกคนเติบโตเป็นบุคคลที่พร้อมสำหรับอนาคต
Language, culture, travel, occupation.
Student life. Student stories. Can listen to Event Campus. 102.25 MHz MSU Radio.
ช่วงนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่หลาย ๆ คนกำลังตั้งคำถามกันมากในช่วงนี้ว่า ปริญญาตรียังจำเป็นอยู่หรือไม่ในปัจจุบัน ที่ผ่านมาปริญญาตรีถูกมองเป็นใบเบิกทางสำคัญที่จะพาเราไปสู่การได้งานดีๆ และชีวิตที่มั่นคง แต่ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบายมากขึ้นทำให้คำถามนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก่อนที่จะไปหาคำตอบกัน เรามาดูสถานการณ์ในปัจจุบันกันก่อนครับว่าทำไมคำถามนี้ถึงกลายเป็นประเด็นสำคัญ เมื่อก่อนปริญญาตรีเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองว่าเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าไม่มีปริญญาตรีก็อาจจะยากในการหางาน หรือแม้กระทั่งในบางวงการ บางอาชีพก็จะมองว่าไม่มีการศึกษาระดับปริญญาตรีอาจจะไม่ได้รับการพิจารณาในหลายตำแหน่งงาน แต่ในปัจจุบันนี้สิ่งที่เรากำลังเห็นคือ การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกและตลาดแรงงาน ทุกคนสามารถเรียนรู้ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในสายงานต่างๆ ซึ่งบางครั้งอาจจะสำคัญกว่าการมีปริญญาตรีซะอีก ปริญญาตรีก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าในหลายอาชีพ โดยเฉพาะในสายงานที่ต้องการความรู้เฉพาะทาง เช่นแพทย์ วิศวกร หรือทนายความที่ยังคงต้องการการศึกษาระดับปริญญาตรีที่ลึกซึ้งในสาขาของตัวเอง แต่ในบางอาชีพที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะทางขนาดนั้น การเรียนในมหาวิทยาลัยก็อาจจะไม่ใช่ทางเลือกเดียว ที่สามารถทำให้เราเติบโตในอาชีพนั้นๆ ได้ ที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายในการศึกษาปริญญาตรีที่สูงขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันทำให้หลายคนต้องกู้ยืมเงินมาเรียน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดหนี้สินและภาระที่หนักหน่วงหลังจากจบการศึกษา บางคนอาจจะพบว่ารายได้หลังจากจบการศึกษาอาจจะไม่เพียงพอในการชำระหนี้การศึกษาที่เกิดขึ้น หรืออาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ ผลการศึกษาโดยศูนย์การศึกษาและกำลังคน แห่งมหาวิทยาลัย Georgetown University Center on Education and the Workforce พบว่านักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี โดยเฉลี่ยมีรายได้มากกว่าผู้ที่จบมัธยมปลายในระยะเวลา 10 ปี หลังจากจบการศึกษา แต่สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือว่า ปริญญาตรีนี้ไม่ใช่การรับประกันว่าเราจะได้งานที่ดีและรายได้สูงเสมอไป เพราะอัตราการว่างงานในบางสาขาวิชาอาจจะสูงขึ้น และไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถหางานที่ตรงกับวุฒิการศึกษาที่ได้รับ ในสหรัฐอเมริกาการศึกษาในระดับปริญญาตรี 4 ปี เริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการเรียนที่สูงและหนี้สินจากการศึกษาที่ตามมาทำให้มีการเสนอแนวคิดใหม่ๆ เช่น การลดจำนวนหน่วยกิตให้เหลือ 90 หน่วยกิต ซึ่งจะทำให้เรียนจบเร็วขึ้นในระยะเวลา 3 ปี เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายและการเป็นหนี้ นอกจากนี้ยังมีแนวคิดในการยกเลิกข้อบังคับ การสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับบางตำแหน่งงานภาครัฐในหลายรัฐของสหรัฐอเมริกา เช่น รัฐเพนซิลเวเนีย และรัฐแมริแลนด์ ซึ่งกำลังลดข้อบังคับการจ้างงานที่ต้องการปริญญาตรีในหลายตำแหน่งงาน นี่อาจจะเป็นสัญญาณบวกของการเปลี่ยนแปลงในแนวคิด การศึกษาที่ไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่ในรั้วมหาวิทยาลัย Harvard Business School เองก็ได้พูดถึงปรากฏการณ์ degree inflation หรือการที่การศึกษาปริญญาตรีกลายเป็นเงื่อนไขที่ไม่จำเป็นต้องใช้เสมอไป โดยเฉพาะในงานบางตำแหน่งที่ไม่ต้องการทักษะเฉพาะทางสูง อย่างไรก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ที่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่ในมหาวิทยาลัยครับ ทุกวันนี้ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ผ่านคอร์สออนไลน์ หรือการฝึกทักษะจากประสบการณ์ตรง โดยไม่จำเป็นต้องเสียเวลา 4 ปีไปกับการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย การศึกษาระดับปริญญาตรียังคงมีคุณค่าในบางสาขาวิชาและตำแหน่งงาน แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคดิจิทัล อาจถึงเวลาที่เราต้องคิดใหม่ว่า ปริญญาตรี 4 ปี ยังคงเป็นเส้นทางที่เหมาะสมที่สุดหรือไม่ หรือมีทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกับการเรียนรู้และการพัฒนาในยุคปัจจุบันได้มากกว่ากันครับ ในช่วงที่ผ่านมา เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระบบการศึกษาของหลายประเทศ ซึ่งไม่ใช่แค่ในระดับมหาวิทยาลัย แต่ยังรวมถึงการศึกษาของรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการยกเลิกข้อกำหนดการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับตำแหน่งงานภาครัฐ สิ่งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีผลทั้งตลาดแรงงานและระบบการศึกษาในหลายประเทศครับ ในสหรัฐอเมริกาเราได้เห็นรัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่หนึ่งในรัฐที่มีการปรับเปลี่ยนแนวทางการจ้างงานในภาครัฐ โดยการออกคำสั่งฝ่ายบริหาร ให้ยกเลิกข้อกำหนดการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับตำแหน่งงานของรัฐ 92%หรือประมาณ 65,000 ตำแหน่ง รวมถึงรัฐแมริแลนด์ ซึ่งได้ยกเลิกข้อกำหนดการจ้างงานที่ต้องการปริญญาตรีสำหรับหลายตำแหน่งในภาครัฐด้วย โดยเฉพาะตำแหน่งที่ไม่ต้องการทักษะเฉพาะทาง หรือการศึกษาระดับสูง การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่การศึกษาปริญญาตรีมีราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และมีผลกระทบต่อภาระหนี้สินของนักศึกษาที่ต้องกู้ยืมเงินมาเรียน ซึ่งทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า การศึกษาระดับปริญญาตรี
ยังเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการเข้าทำงานในภาครัฐหรือไม่ครับ การตัดสินใจยกเลิกข้อกำหนดการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนี้ เป็นการสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานที่ต้องการทักษะและประสบการณ์จริง มากกว่าการมีปริญญาตรีเพียงใบเดียว บางตำแหน่งงานในภาครัฐและเอกชน ไม่ต้องการทักษะเฉพาะทางสูง อาจเป็นงานที่เน้นการปฏิบัติจริง และทักษะที่ได้จากการฝึกฝนในที่ทำงาน มากกว่าการเรียนในห้องเรียน สิ่งนี้เป็นการสะท้อนถึงแนวคิดใหม่ในการศึกษาของรัฐ ที่มุ่งเน้นการเชื่อมโยง การศึกษากับตลาดแรงงานมากขึ้น และลดช่องว่างระหว่างการศึกษากับความต้องการของแรงงานในท้องถิ่น โดยไม่ยึดติดกับการมีปริญญาตรีเสมอไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ในระดับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงแนวทางการศึกษาของหลายประเทศทั่วโลกด้วยครับ ในรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดน ก็ได้มีการเปิดตัวโครงการปฏิรูประบบการศึกษาของรัฐ ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้การศึกษาเชื่อมโยงกับความต้องการของแรงงานในท้องถิ่น โดยเน้นการศึกษาที่สามารถตอบโจทย์การทำงานในปัจจุบัน ซึ่งในบางตำแหน่งงานที่ไม่ต้องการทักษะเฉพาะทาง การมีปริญญาตรีก็ไม่จำเป็นต่อการรับสมัครงานอีกต่อไปครับ แนวทางนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการศึกษา แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้คนที่มีทักษะ แต่ไม่มีปริญญาตรีสามารถเข้าถึงโอกาสทางอาชีพได้มากขึ้น แนวคิดนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีของการพัฒนาแนวทางการศึกษา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะจริง มากกว่าการเน้นเรื่องวุฒิการศึกษาเพียงอย่างเดียวครับ
ในประเทศไทยแม้ว่าแนวคิดนี้ยังไม่ได้ถูกนำมาปรับใช้ในภาครัฐอย่างแพร่หลาย แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็เริ่มส่งผลต่อการมองการศึกษาในเชิงวิจารณ์มากขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มที่มีความสนใจในการศึกษา สายอาชีพ หรือสายเทคนิค ซึ่งในบางสายอาชีพอาจไม่จำเป็นต้องจบปริญญาตรี 4 ปีอีกต่อไป อาจมีการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเลือกเรียนในรูปแบบที่เหมาะสมกับตลาดแรงงานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนสายอาชีพ หรือการเรียนรู้ในวิธีที่ไม่จำกัดแค่ในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนสามารถออกไปทำงานในสายอาชีพต่างๆ ได้เร็วขึ้น และช่วยลดภาระการศึกษาที่อาจจะสูงเกินไป
ในที่สุดแล้ว การเปลี่ยนแปลงในแนวคิดการศึกษาของรัฐนี้ เป็นการตอบรับกับความต้องการของตลาดแรงงาน ที่มุ่งเน้นการเรียนรู้ทักษะที่ตรงกับความต้องการของอุตสาหกรรม มากกว่าการเรียนในหลักสูตรปริญญาตรี ที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานโดยตรงในบางสาขา ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า โลกของการศึกษากำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่สำคัญคือ การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นแค่ในห้องเรียน หรือในระบบการศึกษาที่จำกัดแบบเดิมๆอีกต่อไป และแล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Event Campus ประจำวันนี้ครับ สำหรับใครที่เพิ่งติดตามเราในตอนนี้ หรือกำลังฟังรายการมาจนถึงช่วงสุดท้าย ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ และติดตามฟังเนื้อหาที่เรานำเสนอเกี่ยวกับการศึกษาระดับปริญญาตรี และการเปลี่ยนแปลงในแนวคิดของการศึกษาในโลกยุคใหม่ ในวันนี้เราได้พูดถึงหลายประเด็นที่สำคัญและน่าสนใจมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกการศึกษา ที่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับการเรียนในมหาวิทยาลัย 4 ปีเสมอไป การก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงาน ที่ทำให้การเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ การฝึกงาน หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในที่ทำงาน ในยุคปัจจุบันเราเห็นการปรับตัวในหลายประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสหรัฐอเมริกา ที่มีการยกเลิกข้อกำหนดการสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสำหรับตำแหน่งงานบางตำแหน่งในระบบราชการ รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีทักษะจริง หรือประสบการณ์การทำงานที่มากกว่าการเรียนในมหาวิทยาลัย สามารถเข้าไปทำงานในตำแหน่งเหล่านั้นได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการศึกษาปริญญาตรีไม่ใช่คำตอบเดียวสำหรับการเข้าไปในตลาดแรงงานในทุกสายงานอีกต่อไป สิ่งที่เราอยากให้ทุกท่านพิจารณาคือ การเรียนรู้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากการเรียนในมหาวิทยาลัย หรือจากการฝึกฝนด้วยตัวเอง ก็คือสิ่งสำคัญในการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอนาคต การศึกษาคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจโลก และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการทำงานและดำรงชีวิตครับ สำหรับนิสิตใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หรือนิสิตเก่าที่กำลังจะเริ่มเทอมใหม่ ขอให้ทุกคนมีการเริ่มต้นที่ดีครับ อย่าลืมว่าการศึกษาคือการลงทุนที่สำคัญ ไม่เพียงแต่ในแง่ของการเรียนเท่านั้น แต่ยังเป็นการพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็นต่อการทำงานและการใช้ชีวิตในสังคม ทุกการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ควรจะพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ใช่แค่ความต้องการในปัจจุบัน แต่ควรมองไปอย่างอนาคตและความเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงาน ที่อาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เพราะวันนี้อาจจะไม่เหมือนเมื่อวาน และวันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีสิ่งใหม่ๆ รอเราอยู่ครับ สุดท้ายนี้การศึกษาของเราเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวไปข้างหน้าในอนาคต ซึ่งไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัย แต่ยังสามารถเรียนรู้จากโลกภายนอกได้อีกมากมาย ผมหวังว่าในปีการศึกษา 2568 นี้ จะเป็นปีที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และการเติบโตสำหรับทุกคนที่เริ่มต้นเส้นทางการศึกษา และอาชีพใหม่ๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยครับ การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือสิ่งที่ทุกคนควรยึดมั่น และพัฒนาตนเองให้พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคต ไม่ว่าคุณจะเลือกเรียนปริญญาตรี 4 ปี หรือเลือกเส้นทางอื่นที่เหมาะสมกับตัวเอง สิ่งสำคัญคือการพัฒนาทักษะและประสบการณ์จริง ที่จะช่วยให้เราประสบความสำเร็จในโลกแห่งการทำงาน ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Event Campus ในวันนี้ และขอให้ทุกท่านมีการเริ่มต้นที่ดีในการเรียนในปีการศึกษา 2568 ครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์และความรู้จากรายการของเราครับ พบกันใหม่ใน Event Campus ตอนหน้าที่จะนำเสนอข้อมูลดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมในมหาวิทยาลัย และการศึกษาในอนาคตครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ